พิมพ์อะไรมา แบนเลยหืมหืม
แฟนอะไรเหรอพี่
อืมยังไงอะกูวะเฟี้ยวเหรอหืมสวัสดีการในการในการใช่พี่ ยกให้พี่หน่อย
เอ้ยด้วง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 ระวังด้วง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเคใช่แล้วใช่แล้ว
ตาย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 สวยน้อง สวยมากสวยมาก
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
แต่เกมนี้ถ้าชนะจะได้ไฮไลท์นะครับ
บ้านเนาะ
นี่เรา นี่เรา เจ็บเจ็บ นี่เรา นี่เรา <laughs> นี่เรา นี่เรา ยังไง อยากเทรดเหรอ โดน
หมู่บ้านหนองอีกึบมาแล้ว
บ้านหน่อยกึ่มว่ะเอ้ย
หนอง <laughs>
คลิปคลิป
น้องกึบ เช็ด โอ้ นี่ไงนี่ เอ้ยเอ้ย สวย
ขอนิดนึง เออเฮ้ยก็จะตาย สวยสวยเฮ้ย เอาไปที่จะตายอะ
โดนป้อมยิงตาย มวย ทำไมเอสวีเกลียดมวยจังเลยวะ พี่ถ้าไปช่วยมา
ได้นะ ได้ก็ดี
โอเคกำลังไปกำลัง
จะตายน่ะ จะตายน่ะ มันโดน มันโดนแม็กโดด เหี้ยเอ้ย มีคนมา
ลงมาลงมาระวังระวัง
แล้วแม็กไม่โดดอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โดดไม่เป็นอีก กูหา เหลือจะกึ่มว่ะ
เดี๋ยวจะ
ได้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 สวยสวย
เกือบตาย
ตาย หมดแล้ว เพื่อนไม่มาเลย อีแม็กก็ไม่มา
รักบาร์ครับ
คนหาย <laughs> กำลังมาแล้วผม คนที่เป็นสปอนเซอร์ก็ดูกำลังเล่นเกมอยู่นะผมก็เลยไม่ค่อยมีคนเนาะ กอด เอา ไอ้เหี้ยมาหลอดมาเล่นเป็นไหมวะ
สามตัว
มันเมาเมาว่ะสวัสดีคุณซีเนอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีการในการในการใช่พี่ ยกให้พี่หน่อย
โอเค เอ้ยด้วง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 ระวังด้วง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเคใช่แล้วใช่แล้ว
ตาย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 สวยเนาะ
เอ้ย
สวยมากสวยมากสวยมากเฮ้ยกระตุกปะไม่ตัวตุกไม่กระตุก ปล่อยปล่อยเลยนะเลยเราเคลียร์เราเคลียร์กลางเคลียร์กลางเลยเคลียร์กลางเลยไปพัสดุมาส่งแล้วใช่เหรอ อ๋อหมายถึงว่า <laughs> แม็กกันล่ะ กระตุกกระตุกว่ะเป็นอะไรวะ
เออแล้วบนเอาไงดีพี่บอทบนนะ
คนปล่อยไปก่อน
เอาเอาแรดมาแรดอะ
เอายกไหนได้พี่เอาตัวนั้นเลยน้อง
โอเคได้
มึงบ้าปะเนี่ย
สาม
มึงบ้าปะเนี่ย เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับตอนนี้มันกระตุกละ
พี่ก็ผมไปสามสามสาม
แม็กแม่งอย่างเมาเลยแม่งเล่นเฮ้ยอะไรไม่รู้มีโดดก็ไม่โดด แม่งมันหยิบมันหยิบไอ้ไอ้เนี่ยมามันหยิบเขาหยิบซิปมาก่อนแม่งเสือกหยิบแม็ก jungle ก่อนจะมีใครอย่าลืมควรลืมคนเก่าก่อนนะครับหมายถึงเพื่อนสนิทนะ <laughs> สวัสดีอาร์เซนี่ด้วยนะครับไหวปะไหวครับผม หมายถึงเพื่อนสนิทนะ <laughs> ลืมแล้วครับผมลืมแล้วลืมแล้ว แม็กเมาทำไมวะ <laughs> ลืมแล้วครับลืมแล้ว ลืมจริงลืมจริง
ลงจากไม่กู
ไอ้ไม่ได้บอกกูได้มาบอกเพื่อนสนิทแล้วกูจะร้อนตัวทำไมเนี่ยเออ อยู่ดีก็ร้อนตัวดีคนนู้นเจ็ดคนนะครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ผมเด้อค่อยไปนะครับผม
ว่าผมจะโดนยกจากอะไร
อะไรนะพี่เทนเฮ้ย
ผมพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์อะไรมา แบนเลยหืมหืม
แฟนอะไรเหรอพี่
อืมมันยังไงกับกูวะเฟี้ยวเหรอหืม เงียบเงียบผิดผิดเขียนผิดไม่ต้องพูดนะผมเสียงกระตุกกระตุกปะไม่กระตุก
แบ พี่แบนใครอะ
แม่ง อะไรนะ
แบนใครอะเมื่อกี้
พี่แบนเบคอนคุงเบคอนคุงมันกวนตีนพี่พี่ซัดแม่งเลยไม่สน
ไอ้สอนยกลูกชายเหรอ
เพื่อนผมผ่านไปหนึ่งปีมันยังคบคิงคิดถึงแฟนเก่าอยากลืมคนเก่าง่ายๆผมหาคนใหม่จบเลยคำนี้ <laughs> หาคนใหม่แล้วคุณจะปวดหัวกับคนใหม่แทนที่จะปวดหัวคนเก่ารับรองว่าลืมได้แน่นอน ทีนี้ ถ้าทีนี้สมมติคุณแบบว่าเลิกกับคนเก่าอีกคุณก็หาคนใหม่อีกคุณจะได้ลืมคนเก่านะครับผม <laughs> มันจะเป็นโดมิโนเลยนะ ง่ายๆผม
อะไรนะ มีงัดอยู่มีงัดอยู่
<coughs> มาเถอะ
พี่พิก
<laughs> ไม่ถึงอะไรมาเถอะ
เอาด้วงไหม
เอาเดี๋ยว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 เอ้ย
ยกใครอะยกมา เอาด้วงได้ละ
จังไรจังวะเฮียแม็กแม่งก็เล่นโคตรกรวยเลย เฮ้ย <laughs> ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยอย่างเมาเลย เมาจัด แม่งเพื่อนแม่งไหววะครูบอกว่ามีกิ๊กเป็นสิ่งที่ดี <laughs> โอ้โห เล่นกันสองคนครับกับน้องก๊อตสองคนนะ
พี่
ว่าไง
ใช่ เขาดาวไปใหม่พี่สตีฟมาได้
ไม่รู้เลยอ่ะต้องถามต้องต้องต้องรู้ก่อนนะว่ามีใครชวนผมเขาดาวหรือเปล่านะครับ
โอเค
<laughs> เล่นอ่าครูบอกว่ามันมีกิ๊กเป็นสิ่งเป็นสิ่งไม่ดีครับผม มีกิ๊กเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเลิกเลิกกับคนเลิกค่อยแล้วเป็นปีคนเป็นคนดีกว่านะถึงผมยกเว้นแต่คุณจะโสดนะคุณจะมีหลายคนก็ได้นะ โหมีแต่ตัวแจกเกมไม่เล่นละ
ผมแนะนำนะมีคนเยอะไป
ตัวแจกอะไรก๊อตตัวแบกขนาดนี้ดูสกอร์ก๊อตดิก๊อตสี่สี่ห้า
ทำไม
อะไร
แจกอ่ะ
อะไรนะ มันเป็นกับกูหรือเป็นกับใครวะเกมมันกระตุกกระตุกโดน ผมหยิบจวดมาเกมนี้โคตรคุ้มอ่ะไม่มีใครมาหยิบมาปิดผมเลย ดูข่าวที่สิบเจ็ดอย่างพี่ดูแล้วครับผมของไอ้นี่ปะ ไอ้สมรักคำสิงห์ปะครับ
อ๋อ คอยดู โอ๊ย
ไว้ออกก่อนไอ้เขี้ยออกก่อน เอ้า โดนอันตีเหรอใช่ปะไม่ได้โดนอันตีด้วย
ใช่
กูโดนอะไรตาย
ได้ยานได้ได้ยานนะ
ไอ้ข่าวเนี่ยมันมีจริงๆมีแต่คนเข้าข้างสมรักคำสิงห์นะครับแต่ผมมองว่า แต่ผมมองอย่างนี้ดีกว่านะอันนี้คือจะว่าผมนะว่าแบบว่าเพราะว่าผมมาค่อนข้างสวนกระแสหนึ่งเพราะว่า อ่า ผมไม่รู้หรอกว่าเด็กสิบเจ็ดมันจะเหลี่ยมมันจะอะไรอ่ะถ้าแบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่า โดนน้ำลายแต่ตายกึ่ม <laughs> เด็กสิบเจ็ดมันเข้าผับได้ไงวะผมไม่รู้นะแต่ว่า ไม่ว่ายังไงอ่ะคือแบบว่าสมมติ <coughs> มันจะล่อซื้อหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะถ้าเราแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้อย่างนั้นอยู่แล้วเราก็ไม่โดนนะเราไม่ใช่เป้าหมายเขาเข้าใจปะ เขาเรียกว่า
พี่แทน
น้องเขา ศึกษาแผนมาดีมากครับผม <laughs> ฮะ
พี่แทน สมรักคำสินผิดจริงหรือเปล่าครับครับพี่
น่าจะผิดจริงอ่ะ แต่ผิดจริงอยู่แล้วล่ะไปทำอะไรเด็กอายุสิบเจ็ดไม่รู้ว่าแบบว่าเข้าใจผิดหรือว่าอะไรสุดท้ายแล้วถึงตั้งใจไม่ตั้งใจยังไงก็โดนนะอันนี้
เออก็โดนอยู่แล้วอ่ะ
ยังไงก็โดนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าตามกฎหมายที่ผมอ่านมานะ
แต่เขาสู้คดีนะแต่เขาสู้คดี
โอ้โห แม่งกูตายพี่เทนตอนเมานี่โม้ไปเรื่อย ผมไม่ได้เมาผมผมกินเหล้าไม่เป็นด้วยนะ <laughs> ผมเป็นแต่เด็กบอกว่าไปเอง คือคือผมคือ เขาเรียกว่าระหว่างนั้นนะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าเด็กจะไปเองนู่นนี่นั่นคือมันไม่เกี่ยวทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ผลของมันก็คือมีสารคัดหลั่งของสมรักคำสิงห์ อยู่ในตัวน้องอะไรพวกเนี้ยมัน หลักฐานพยานชัดเจนนะผมอืม
ข่าวเสียแป้นทำไมหายไปเลยอะข่าวเสียแป้นนะ
คือ คือยังไงมันก็ยังไงคุณสมรักก็น่าจะโดนนะเพราะว่า มันไม่ได้อยู่แล้วนะ ถึงจะสิบเจ็ดเอาจริงๆไอ้พวก อายุไม่เกินสิบเจ็ดผมเคยอ่านกฎหมายมาอยู่นะจะห้าถึงสิบปีนะสงสารเด็กตาดำๆ <laughs> ไม่รู้ว่าเด็กเขาอาจจะเหลี่ยมก็ได้นะแต่ว่าถึงน้องเขาเหลี่ยมยังไงอ่ะ แต่อย่างน้อยอย่างน้อยน้องก็น่าจะผิดน้อยกว่าสมรักครับผมเพราะคุณสมรักเนี่ยโดนแบบ คุณสมรักเขานี่นะ
ก็ ก็จูบจริงด้วย
หืม หืม ผมอย่างเดือดทุกคน triple kill เลยวะ ทำไงให้มันได้ triple kill เนี่ย
โอ้โหที่ก็คือ
จบได้จบได้จริงจบได้จริง จบได้จริงจบได้จริง
จบจบได้เหรอ
จบได้จริง จบได้จริงจบได้จริง
โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้ไปละ โอเคสวย
จริงจริงจบได้จริงจบได้จริง ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
โอเคกำลังไป
เฮ้ยนิดนึง เอาให้ตายให้ตายตามตามไปตามไปที่พี่ทองแต่พี่ทองตีป้อมให้ ตามไปตามไปให้สุดตามไปให้สุดเลยตามไปให้สุดเลย
โอเคโอเคโอเคตีป้อมเลยตีป้อมเลยพี่พี่ป้อม
เอาไอ้เหี้ยคีบไม่เข้าป้อมวะคีบแม่งเกิดพร้อมกัน
ตี ตี
คีบไม่เข้าป้อมไอ้เหี้ย คีบแม่งเกิดพร้อมกันเลยจังหวะโคตรหัวควยเลยวันนี้มันอะไรวะ <laughs> อายุไม่ถึงนี่อ๋อไม่ ไอเข้าผับอายุไม่ถึงเนี่ยคือมันก็เป็นอีกเรื่องนะทุกคนมันแบ่งเป็นหลายประเด็นนะครับผมสมมติน้อง ปลอมแปลงเอกสารน้องก็จะโดนอีกเรื่องหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วน้องอ่ะก็จะไปจบที่ พวก ไม่เข้าคุกอ่ะไม่ติดคุกอ่ะนะครับก็แค่เยาวชนคุกเยาวชนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เป็นความผิดผิดหนึ่งปุ๊บอีกกระทงหนึ่งไอ้ ผับที่ให้เข้าเนี่ยก็จะโดนความผิดอีกกระทงหนึ่ง แต่ สมรักคำสิง จะโดนหนักสุด <laughs> หนักสุดนะไอ เรื่องผู้เยาว์เนี่ยโดนหนักมากครับผมผมบอกเลยว่าโดนหนักมากไม่ว่าจะน้องเขาหลอกหรือว่าอันนู้นอันนี้นั่นน่ะสุดท้ายอ่ะถ้าไปทำอะไรกับเด็กนะผมบอกเลยนะว่ายังไงก็ผิดเต็มประตูครับผมไม่เกี่ยวว่า
ติดคุก
น้องเขาจะหลอกหรือว่าอะไรสุดท้ายแล้วทำผิดเต็มประตู นะครับผิดเต็มประตูจริง
ติดคุกกี่ปีอะสมนะครับผมถึงนะ
อันนี้ใช่ว่าผมแบบว่าไม่เข้าข้างนะแต่ผมมองว่าแบบว่าถึงน้องเขาจะเหลี่ยมจะตั้งใจเป็นแผนของเขาอะไรเงี้ยมัน ความผิดก็คือความผิดครับผม ถึงน้องจะเหลี่ยมอะไรเงี้ยก็ไม่เกี่ยวนะอันนี้ มันก็เป็นความผิดแยกๆกันไปนะผมอืม คนแก้กฎหมายในประเทศไทย <laughs> มันก็ตามนี้แหละกฎหมายเรา อะไรคือภาคผู้เยาว์ก็คือเราไป มีอะไรกับเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีครับผมเขาเรียกว่าภาคผู้เยาว์นะ เฮีย มันไม่ตายมันตายแล้วโอเค
สวยสวย
ภาคผู้เยาว์คือการไปไป ยกให้หน่อยน้องมียกปะเฮ้ยกระตุกว่ะ
ไม่มี ไม่ เอาได้ไง
ขี่คลิปหน่อยขี่คลิปหน่อย
พี่กินสองมาแล้วพี่ พี่กินสองมาแล้ว
คนก่อนคนก่อน คนก่อนคนก่อนคนก่อนกระตุกปะกระตุกอ่ะเป็นไรวะ
จบ รู้หมด
กระตุกอ่ะเข้าใจปะมันกระตุกอ่ะกระตุกปะ
ไป
เช่นพี่เทนไปภาคผู้เยาว์เมื่อคืนนะโหกูไปทำอะไรก่อนซิปมันเล่นไม่เป็นด้วยนี่ใช่เหรอ ก็ได้อยู่นะซิปก็ได้อยู่นะผมแต่ว่าผมเก่งไง กระตุกปะวะ กระตุกได้ไงอ่ะเหมือนเพื่อนบอกว่าซิปหลุดบังคับเล่นซิป <laughs> หาจัด แต่จริงๆก็สงสารทั้งหลายฝ่ายนะครับแต่ว่าด้วยความที่คุณสมรักคำสิงห์เขาก็เป็นคนที่แพรวพราวอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ <laughs> เป็นคนที่แพรวพราวอยู่แล้วนะ เรียบร้อยได้ เอ็ม วี พี ไว้ได้คลิปปะเนี่ย จริงๆอย่าว่าผมเลยนะครับสำหรับประเด็นนี้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงผมก็ลงอยู่แล้วนะครับก็สำหรับประเด็นคุณสมรักคำสิงห์นะครับผมก็แต่ละคนเห็นต่างกันนะครับผมอย่าด่ากันเลยนะครับผมวันนี้ <laughs> อย่าด่ากันเลยนะครับ โคตรแล้วผม เอ็ม วี พี ว่ะโคตรเฟี้ยว